เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle Server Japan ก็ตามจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ผมก็พยายามเปิดล่าเปิดตามหาแหละ แต่มันไม่ได้จริงๆนะ จะให้ไปนั่งฟาร์มเพชรเปิดต่อก็คงไม่ไหวและขี้เกียจนะครับผม <laughs> เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ ซึ่งวันนี้นะครับตามคำเรียกร้อง จริงๆก็ไม่ได้เรียกร้องหรอกคือผมอยากทำเองแหละ ก็คือโกคูเบจิต้านะครับผมจะมาทำการยืมเพื่อนรีวิวกันนะครับ เป็นโกคูเบจิต้าตัวใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ Japan เขาเนาะจากภาคเอ่อ movie ของฟรีเซอร์นะครับ ซึ่งตัวเพื่อนในคลิปนี้เนี่ยผมยืมตัวเพื่อนเขามาเนี่ย อันนี้ไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มนะแล้วก็ไม่ได้อัพลิงก์ด้วย คือแบบได้มาตัวเดียวเดียวๆจ๋าๆเลยครับ ลิงก์ก็ไม่ได้อัพอะไรเลย ก็จะพามาดูตั้งแต่เริ่มเลยว่าเออคุณแค่อัพเป็นขั้น ที ยู อาร์ อัพกระดานมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ได้มีอะไรปรุงแต่งแบบไม่ได้ปลดอะไรเลยอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างความสามารถของมันที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เวลหนึ่งนะครับว่ามันเก่งยังไงนะก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความสามารถดูแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มจาก skill ผู้นำก่อนแล้วกันนะครับ ผู้นำเนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในความสามารถที่ดีมากของตัวละครตัวนี้นะที่แน่คือติดเป็นทีม meta แน่นอนครับติดเป็นผู้นำสาย meta ของเกมนี้แน่นอน ก็คือมันจะนำให้กับ cat Realm of God นะครับหรือว่า cat Master Evolution ก็คือ cat ของเบต้าซูเปอร์สีแดงอ่ะสอง cat เนี่ยนำคีบวกสามทุกอย่างบวกร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันจะเพิ่มเติมนะครับให้กับ cat เพียวไซย่าในทีมนี้เนี่ยในในลูกทีมของมันเองเนี่ยที่ติดใน cat เพียวไซย่าเนี่ยจะได้รับ เอ ที เค Defense และ เอช พี เพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นหมายความว่าอะไรครับ คือมันจะหมายความว่าพวกตัวละคร Realm of God ที่ติดใน cat เพียวไซย่าในเวลาเดียวกันเนี่ย เช่นพวกอะไรอ่ะก็โกคู ยู ไอ โกคูบู ผมแดง โกคู God อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพวกโกคูเบต้าเนี่ย และเป็นร่างแบบซูเปอร์ไซย่า God ซูเปอร์ไซย่าบูเนี่ย มันจะได้รับผลเปอร์เซ็นต์ของ leader ของตัวละครนี้เนี่ย ได้รับผลผู้นำของตัวละครตัวใหม่อันนี้เนี่ยนำทุกอย่างเลยครับนำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช พี เอ ที เค Defense เว้ย คือเป็นผู้นำที่ดีมากนะ เพราะว่าตัวละคร Realm of God เพียวไซย่าเนี่ย มีเก่งหลายตัวเลยนะครับผมนะ ส่วนท่าไม้ตายของร่างโกคูก่อนนะ ร่างต้นก่อนนะครับ ร่างโกคูเนี่ยเป็นการ stack damage แล้วก็ตี immense นะครับ ไม่มีอะไรมาก แค่ทำการ stack โจมตีเฉยๆนะครับ ส่วน passive ของโกคูก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ passive ของโกคูก็คือจะมีเอ่อคิบวกสามแล้วก็โจมตีเบิ้ลธรรมดาหนึ่งครั้ง ซึ่งมีโอกาส high chance ในการเป็นไม้ตายนะครับ ซึ่งไอ้ buff ตรงนี้เนี่ยจะมีเวลาสาม turn แรกที่โผล่ออกมา ก็คือเวลาโผล่มาในเกมสาม turn แรกเนี่ย มันจะมีแอนิเมชันโผล่มาก่อน ก็คือเป็นแอนิเมชันเปิดตัว แล้วก็ได้รับความสามารถในการได้คิง่ายขึ้นนะครับ ได้ไม้ตายง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้นะ เป็นเวลาสาม turn นะครับ ส่วน passive ของมันแบบตั้งต้นจริงๆ ก็คือจะมี เอ ที เค Defense มาให้ครับ หนึ่งร้อยห้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะบวก เอ ที เค Defense ให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายนะฮะ แล้วก็ยิ่งโกคูเนี่ยทำการโจมตีไปบ่อยเท่าไหร่นะครับ การโจมตีหนึ่งครั้งจะส่งผลให้โกคูเนี่ยได้รับพลัง เอ ที เค Defense เพิ่มทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกสูงสุดก็คือถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ดังนั้นก็คือหมายความว่ายิ่งโกคูโจมตีเยอะ มันก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือมันก็ stack จากทั้งจากเอฟเฟกต์ไม้ตาย แล้วก็จาก passive แต่จะแตกต่างที่ว่าจาก passive เนี่ยมันตันที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจากการ stack damage จากไม้ตายเนี่ยมันไม่จำกัดเลยนะครับผมอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็คือมันก็หมายความว่าโกคูเนี่ยถ้าอยากให้มันเก่งเต็มที่ในร่างโกคูนะ ก็ต้องโจมตีไปก่อนให้มันได้สี่รอบนะเพื่อเอา passive เอ ที เค Defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่จริงๆก็นะก็คือควรจะตีไปก่อนเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจอ่ะเอา stack damage จากไม้ตายก่อน แล้วค่อย exchange เป็นเบกต้าลงมาเล่นนะครับพอเป็นเบกต้าเนี่ยมันก็จะระเบิด damage ได้แรงขึ้นมากๆเลยนะครับ เงื่อนไขในการเปลี่ยนเบต้าลงมาเล่นนะครับ ก็ค่อนข้างจะง่ายดายทีเดียวนะครับ มันก็คือการแค่คุณรอเวลาแค่สี่ turn ในการเล่นก็สามารถกดใช้ Active เพื่อเลือกที่จะแปลงร่างเป็นเบต้าลงมาเล่นหรือเปล่า หรือว่าคุณจะเก็บ Active ไว้ค่อยใช้ก็ได้ เพราะมันเป็นทางเลือกในการเล่นนะครับตรงเนี้ยนะ ซึ่งเงื่อนไขคือไม่ได้มีอะไรเลยแค่ใช้เวลาสี่ turn เองนะครับ ง่ายมากๆ พอเป็นเบต้าเนี่ยก็จะเป็นเบต้าเดี่ยวๆมาให้นะครับ สลับเป็นเบต้ามา ซึ่งร่างเบต้าก็ลิงก์ไม่เปลี่ยนนะตรงนี้นะครับ ลิงก์ไม่เปลี่ยนเลยเนาะอืม แต่ว่าจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตรงไม้ตายกับ passive นะครับ และเปลี่ยนเยอะด้วยเอ่อตรงท่าไม้ตายเนี่ยของเบต้าจะเปลี่ยนจากการ stack damage ในร่างโกคูนะครับ พอเป็นเบต้าเนี่ยจะกลายเป็นเพิ่ม เอ ที เค Defense หนึ่ง turn นะครับ แต่เพิ่มแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือจะเพิ่มได้มากกว่าร่างโกคู เพราะโกคูเนี่ยจะเพิ่มแค่ damage ทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไง แต่เบต้าเนี่ยเพิ่มทั้งสองอย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย แต่ว่าเพิ่มแค่ turn เดียวนะครับ ส่วน passive ของเบต้าค่อนข้างจะเก่งเลยก็คือภายในสาม turn แรกที่เบต้าโผล่ออกมาเนี่ยนะเบต้าจะได้รับความสามารถในการสุ่มเปลี่ยนบอลสีรุ้งนะครับผมนะหนึ่งสีในในสนามแหละคือมันจะสุ่มเปลี่ยนบอลสีรุ้งนะสุ่มเปลี่ยนบอลสีอื่นที่ไม่ใช่สีม่วงมันรู้สึกจะนับไม่ใช่สีม่วงอ่ะเออให้กลายเป็นสีรุ้งอ่ะเออใช่คือมันจะสุ่มเปลี่ยนบอลสีอื่นนะครับนอกจากสีม่วงให้กลายเป็นสีรุ้งเว้ยดังนั้นหมายความว่าบอลสีม่วงในสนามที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ในนั้นตลอดไปไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับก็ค่อนข้างจะดีเลยนะนะก็คือมีความสามารถในการเปลี่ยนบอลนะครับภายในเวลาสาม turn แรก ซึ่งเบต้า passive ก็เหมือนโกคูสองอย่างที่ว่ามี เอ ที เค Defense ตั้งต้นมาให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการบวก เอ ที เค Defense หลังยิงแม้ตายให้อีก ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากเนี้ยครับคือสิ่งที่เบจิต้าจะเก่งกว่าโกคูก็เพราะว่าเวลาเบจิต้าเก็บบอลลุงหนึ่งลูกเนี่ยนะบอลลุงหนึ่งลูกต่อเบจิต้าเนี่ยจะส่งผลให้เบจิต้าบวกคิหนึ่งคิแล้วก็เพิ่มอัตราคิให้เบจิต้าเนี่ย อัตรา critical นะอันนี้เออเพิ่มอัตรา critical ให้เบจิต้าหนึ่งลูกก็เพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยคือเวลาเบจิต้าเก็บบอลลุงหนึ่งลูกนี่คืออัตราคิเพิ่มยี่สิบห้า นะครับคือหมายความว่าเบจิต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ว่า เอ่อมีโอกาสติด critical โคตรง่ายเลยคุณแค่เก็บบอลลุงสี่ลูกอ่ะคุณคิแล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ยนะ เก็บบอลลุงสี่ลูกคิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมคือมันค่อนข้างจะ โอ พี มากถ้าจังหวะมันได้จริงๆซึ่งภายในเวลาสาม turn แรกในการเปลี่ยนบอลลุงของเบจิต้าเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะทำง่ายอยู่ นะแต่พอ passive ในการเปลี่ยนบอลหมดไปแล้วเนี่ย passive เปลี่ยนบอลลุงหมดเนี่ยก็จะทำให้เบจิต้าเนี่ยจะเล่นได้ยากขึ้นนะแต่ก็คิดว่าคงไม่น่าเป็นปัญหาหลักขนาดนั้น เพราะการเก็บบอลลุงแค่สองลูกนะก็ได้อัตราคีแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วผมเชื่อเลยว่าการเก็บบอลลุงสองลูกมันไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วยนะครับถึงแม้จะไม่ได้มี passive ในการเปลี่ยนบอลก็ตามนะอืม นะซึ่งยังไม่หมดนะครับเบจิต้าเวลาเก็บบอลลุงหนึ่งลูกเบจิต้าจะรับ เอ ที เค Defense เพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เมื่อเบจิต้าเก็บบอลลุงสามลูกจะได้ Defense เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาง่ายๆเบจิต้าเนี่ย พยายามเก็บบอลลุงให้ได้ขั้นต่ำสามลูกถ้าสามลูกไม่ได้จริงๆก็สองลูกก็ได้นะครับคือพยายามเก็บบอลลุงให้ได้เอาง่ายๆดีกว่านะพยายามหาบอลลุงให้เบจิต้าได้กินซะก็จะดีมากๆเลยนะครับให้คิดซะว่ายิ่งเก็บเยอะยิ่งดีนะครับผมอะไรอย่างนั้นอืมนะก็ตามนี้ของความสามารถเบจิต้าหมดแล้วนะฮะเพราะว่าทุกอย่างก็คงเหมือนกันลิงก์เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะฮะ แคทก็ถือว่าดูเยอะเหมือนกันนะอืมประมาณนี้นะฮะแคทมูวี่ฮีโร่อะไรอย่างนี้ได้อยู่นะซึ่งเดี๋ยวมาลองเล่นกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมจัดทีมแบบว่าเอ่อนำแบบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหัวแต่ว่าท้ายเนี่ยเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับตัวละครโกคูเบจิต้านะ เพราะก็ต้องบอกเลยว่า โกคูเบจิต้าเพื่อนเนี่ยมันไม่ติดใน ผู้นำเจ็ดปีไงเออไม่ติดในเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีไม่มันไม่สามารถนำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเอ่อโกคูเบจิต้าสีม่วงได้นะ ซึ่งมาครับนี่คุณดูนี่สิ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำไมผมถึงอยากได้ตัวละครตัวนี้เว้ย เพราะว่ามันเท่ดูสิ ฉากเปิดตัวมันเท่มากเลยนะ ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นเฉยๆแต่พอมาเห็นในเกมจริงผมรู้สึกมันเท่อีกเท่มากๆเลยนะ เท่กว่าไอฉากเปิดตัวของเจ็ดปีอีก ไอเจ็ดปีโกคูเบกาต้าก็อดอ่ะ ผมให้แอนิเมชันอ่อนกว่า หมายถึงแอนิเมชันเปิดตัวเฉยนะ เออของโกคูเบกาต้าก็อดเจ็ดปีผมให้อ่อนกว่าโกคูบูตัวนี้อีก คิดว่าโกคูบูตัวนี้แอนิเมชันเปิดตัวเท่กว่าฮะจริงๆ โคตรเท่เลย ซึ่งนั่นแหละนะพอโกคูเปิดมาครั้งแรกอ่ะสาม turn แรกนะโกคูจะมีความสามารถในการตีเบิ้ลไม้ตายที่ high chance ได้ แต่ว่าดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าเบจิต้าใกล้ตายแล้วนะ defense ตั้งต้นมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับถือว่าน้อยมากนะ ของตัวละครสมัยใหม่แต่อย่าลืมว่าตัวมันเองอ่ะมันต้องการ stack หมายความว่าต้องการโจมตีไปเรื่อยๆก่อนเว้ยคือ มันไม่ใช่ตัวละครที่ว่าเปิดมาจะได้เต็มที่นะไอตัวเนี้ยให้จำไว้เลยว่ามันเปิดมาเนี่ยมันจะไม่เก่งเต็มที่มันต้องรอระยะฟักตัวไปก่อนรอบิ้วไปก่อนรอโจมตีไปก่อนนะครับอืมงั้นก็ไม่ต้องรีบนะครับผม เป็นตัวละครเกมยาวเลยง่ายๆนะตัวนี้โกคูเบจิต้าบลู ซึ่ง damage รอบแรกอยู่ที่ สองล้านสามโคตรเบาเลยนะเอาจริงพูดตรงๆไม่อวยเบานะฮะ ไม่ตายด้วยถือว่าดีจะได้ติดเบิ้ลเพิ่มนี่เป็นสองล้านเก้านะฮะจากสองล้านสาม สังเกตว่า damage เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า damage เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นมาแค่จากการ stack ไม้ตาย มันขึ้นจาก passive ด้วยเออ นะครับผม ผมจะให้โกคูโจมตีไปก่อนครบสี่รอบเพื่อเอา passive แบบเต็มที่ของมันแล้วค่อยมาดูว่าเวลามันเต็มที่ใน passive ของมันแล้วเนี่ย damage ของมันจะเท่าไหร่อะไรอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะ รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะ damage หนักหน่วงขึ้นเยอะนะฮะเพราะว่าเรามีคู่ลิงก์เป็น best duo ของมันเลยก็คือไอ้เจ้าโกคูบูตัวนี้ ก็ที่มันอยู่ในภาค movie มันเองแหละแต่เป็นตัวละครตัวเก่านะซึ่งมันลิงก์ด้วยกันกับตัวใหม่ได้ดีมากๆเลยนะแล้วอีกอย่างคือไอ้เจ้าโกคูบูเนี่ยมัน support ได้ด้วยแต่ว่ามันจะ sup แค่โอกาส cri แล้วก็ damage นิดหน่อยมั้ง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ได้ sup defense เพิ่มหรืออะไรนะครับงั้นมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะ ตอนนี้โกคูตัวเพื่อนเนี่ยให้จำไว้ว่าโกคูสีม่วงตัวใหม่เนี่ยตีไปแล้วสองรอบนะเพราะเมื่อกี้มันติดเบิ้ลเพิ่มไงเออ ทีนี้ก็เหลือแค่การโจมตีอีกสองรอบก็จะได้เต็ม passive เอ ที เค Defense เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วดังนั้นเนี่ยก็มาลองดูก่อนแล้วกันว่า รอบที่สามของการโจมตีของมันเนี่ย damage เท่าไหร่นะฮะ โดนไม้ตายซะด้วย เจ็บแน่นอนแสนหก ได้อยู่ damage สี่ล้านห้านะครับถือว่าดีดมาไกลขึ้นเลยนี่แรงขึ้นละ ถือว่าดูดีขึ้นหน่อยนะ เบิ้ลอีกเพิ่มนึงเป็นห้าล้านสามนี่แหละเริ่มดูดีแล้วฮะเห็นไหม จากหลักสองล้านนะครับพอมีคู่ลิงก์อะไรมาหน่อยบิว passive เต็มที่หน่อย stack เอ ที เค จากไม้ตายมาหน่อยก็ขึ้นหลักห้าล้านได้เหมือนกัน สำหรับตัวละคร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลีกหัวไม่เต็มที่ด้วย หลีกหัวผู้นำของผมเองเนี่ยคือยังไม่ได้นำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครตัวใหม่นะ ก็ถือว่ายังไม่เต็มที่แบบสุดๆนะครับ ถือว่าดูดีนะ เพราะว่าอย่าลืมว่านี่คือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์หนึ่งไง ยังไม่ได้อัพลิงก์ด้วยซ้ำอ่ะ ก็ ในร่างโกคูก็สามารถไปหลักห้าล้านได้อยู่เหมือนกันนะ อืม เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะ stack ในร่างโกคูอีกสักรอบแล้วกัน ก่อนจะแปลงเป็นเบต้านะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเบต้าลงมาเล่นนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าร่างต้นเนี่ย damage ของมันก็จะส่งผลสำคัญต่อร่างแปลงด้วยนะ ต่อร่าง Exchange ด้วย ยิ่งร่างต้น stack damage มากเท่าไหร่เนี่ย ร่างเปลี่ยนตัวหรือว่าร่างแปลงเนี่ยก็จะ damage แรงขึ้น ตั้งต้นจากการ stack ของร่างต้นมาเท่านั้นเหมือนกัน อย่างนั้นถ้าอยากให้เบต้ามาแรงก็ต้องให้โกคูตีบ่อยๆอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเกิดว่าใครไม่ได้ซีเรียสมาก ก็จะแปลงร่างได้เลย ก็แปลงได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกคือเป็น skill active อะมันเป็นทางเลือกของผู้เล่นเองว่าจะเลือกแปลงร่างตอนไหนนะครับผมอะไรอย่างนั้นนะ ซึ่งมารอบนี้ โกคูของเรานะฮะ น่าจะ damage แรงขึ้นเยอะ defense ก็แรงขึ้นเยอะเหมือนกันนะ defense สองแสนสาม ตั้งต้นนะครับ อย่าลืมว่าอะไร passive มีการบวก defense หลังยิงไม่ตายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยไง ก็ตอนนี้คือ defense หลังยิงของโกคูตัวนี้เนี่ย น่าจะขึ้นประมาณหลัก สามแสน ได้เหมือนกันนะครับ ก็ดูดีใช้ได้นะ เออ คือถ้าบิวความสามารถเต็มแล้วก็ดูดีอยู่แหละ ไม่ได้แย่เลยเนี่ย damage ดีดไปหกล้านแล้วเนี่ย รอบเนี้ย หกล้านนะเว้ย <laughs> หกล้านนะ และคือมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ต่อการโจมตีด้วยไงประเด็นก็ถือว่าดูดีนะครับ ดูดีอยู่ อืม มารอบนี้ครับ ถึงเวลาแล้ว เบจิต้า เบจิต้าซามา ได้เวลาเปลี่ยนตัวลงมาแล้วล่ะ เบจิต้า มาแทนโกคูเลย สลับตัวกันหน่อย นี่ครับ แต่ตรงเนี้ยผมว่าแอนิเมชันในการเปลี่ยนตัวตอนช่วงแรกๆเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นการพูดคุยกันของโกคูเบจิต้าแหละก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่าตอนเบจิต้าแปลงร่างแหละแม่งโคตรเท่เลยคุณดูนี่สิ เนี่ยคุณดูดิ แม่งอย่างเท่เลยเว้ย คือถ้าใครเป็นแฟนคลับป๋าเบนะ เห็นฉากนี้น่าจะกรี๊ดกันบ้างแหละ รู้สึก ขนาดผมไม่ได้ชอบป๋าเบหรือว่าเป็นแฟนคลับอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ารู้สึกว่าป๋าเบแม่งเท่มากฉากนี้นะฮะ โอเคมา เบจิต้าบลูนะครับผมนี่ ลิงก์กับโกคูบูด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอย่าลืมว่าเบจิต้าเนี่ยลิงก์ไม่เปลี่ยนจากร่างโกคูนะ ลิงก์เหมือนกันเลยนะครับ อืม defense เบจิต้าตั้งต้นเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับผม อืม เวลาเบจิต้าเก็บบอลลุงไปสามลูกเนี่ย เบจิต้าจะได้ defense มา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอลลุงแล้วได้กี่ลูก สามลูก อือฮึครบพอดี โอเค สามลูกนี่ได้ passive ไปดีเค defense เต็มที่นะตรงนี้ เก็บไปเลยครับ ฟึบ อ่ะเก็บไปสามลูกนะจาก defense เมื่อกี้แสนหนึ่ง จะดีดขึ้นมาอยู่ที่หลักประมาณแสนแปดนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาเบจิต้ายิงไม้ตายเนี่ย บวกจากเอฟเฟกต์ไม้ตายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จาก passive อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย ดังนั้นหลังยิงเบจิต้า defense น่าจะขึ้นหลัก สามแสน กว่าๆเท่าโกคูได้เหมือนกันนะอืม แต่ให้นะว่าเป็นต้องเป็นหลังยิงไม้ตายเท่านั้นถ้าเป็นตั้งต้นเนี่ย จะบางหน่อยนะครับผม อืม มาฮะ ดูกันว่า damage จะเท่าไหร่อย่าลืมว่าเรามีการเก็บบอลลุงสามลูกเนี่ยอัตราคีก็มาทันเท่าไหร่นะเอ่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอืม อัตราคี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคิดดูแล้วกัน เยอะมากๆเลย มันมากกว่าเกสแชนอีกอะ damage ห้าล้านเจ็ดนะฮะ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด อย่าลืมคือเราอะไรครับเราลิงก์หนึ่งไงลิงก์หนึ่ง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย critical ไปฮะ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ critical ได้ง่ายมากๆที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้ถ้าคุณเก็บบอลลุงเยอะหน่อย คือในช่วงเวลาสาม turn แรกของเบจิต้าที่โผล่ออกมา มันนับเป็นตัวละครที่ตี critical ได้ง่ายมากๆเลยนะในเกมเลยเว้ย ถ้านับช่วงเวลาสาม turn แรกของเขานะ คือตีคิโคตรง่ายเลยผมบอกเลยนะ คิโคตรง่ายนะฮะ แต่คือถ้าเราสังเกตมาเมื่อกี้เนี่ยใครสังเกตบ้างว่าร่างโกคูจะดูดีกว่า เพราะโกคูเนี่ยมันได้ stack ไปเรื่อยๆอ่ะเออ แต่ส่วนตัวผมคิดว่านะ ถ้าเราได้ปลดเส้นทางเพิ่มเราจะเห็นผลแตกต่างระหว่างเบจิต้ากับโกคูเว้ยอันนี้เป็นตัวละคร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรายังไม่สามารถตัดสินได้มากมายนักอ่ะ นะ อืม คือเบจิต้ามันก็แบบว่ามันดีกว่าโกคูตรงที่ว่ามัน critical ได้เยอะมากๆคือมันการมันการันตีเอา damage ได้มากกว่าคือในแง่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เบจิต้าจะดูดีกว่าเว้ย เพราะเบจิต้ามี critical มาให้สูงนะครับแต่โกคูเนี่ยมันมัน stack เยอะก็จริงอ่ะแต่ มันไม่มีคิมาให้จาก passive หรืออะไรครับถ้านับแบบไม่ได้ปลดเส้นทางเพิ่มเนี่ย มันไม่สามารถทำอะไรได้เลยทั้งเบิ้ลเบิ้ลเลยก็คิคือเบิ้ลเนี่ยมันเบิ้ลได้แต่มันเบิ้ลได้แค่สาม turn แรกไงซึ่งพอไปผ่านในช่วงกลางเกมถึง late game เนี่ยมันเบิ้ลไม่ได้แล้ว นะครับบวกกับว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครสายสีม่วงด้วย มันไม่มีความสามารถในการตีเบิ้ลหรือตีคิมาให้จากกระดานเลยเว้ย ทำให้ผมคิดว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน ค่อนข้างจะแบบมันยังไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าดูดีครับเพราะว่าตัวเลข damage เนี่ยสูงมากเลย ร่างโกคูนี่คือล่าสุดที่ผมเห็นก็คือหกล้านกว่าได้นะครับ ส่วนเบต้าเนี่ยก็คือประมาณหลักๆห้าล้านเกือบหกล้านอะไรอย่างนี้นะก็พอๆกันเบต้าจะดีที่ว่ามัน critical ได้แหละมันเลยดีกว่าหน่อยนึงตรงนี้นะฮะ มันคิได้และคือมันคิง่ายแหละประเด็นคือสำคัญจริงๆนะครับโอเคมา แต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มกังวลแล้วว่าเบจิต้าจะตายหรือเปล่าขอใช้เทมแล้วกันนะ โอเคฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะอย่าลืมว่ามันผู้นำมันผู้นำ Realm of God ทีม Realm of God สองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ ดีมากๆเลยนะ ตัวมันเองถือว่าเก่งในระดับที่ใช้งานได้ดีเหมือนกันแล้วก็ เป็นผู้นำของทีม Realm of God ที่โคตรดีด้วยเว้ย คือภาพรวมของประโยชน์ของมันแล้วเนี่ย ใช้งานได้โอเคเลยครับดีเลยผมชอบมากแล้วก็อยากได้แต่แม่งไม่ได้ <laughs> พูดแล้วก็เศร้านะ นั่นแหละก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะคงไม่ต้องอะไรมากแล้วนะใครมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแชร์บอกกันได้สำหรับตัวละครตัวใหม่ตรงนี้ นะอืม สรุปสำหรับผมนั่นก็คืออีกครั้งหนึ่งนะครับ โกคูเนี่ยมันต้องบิวก่อนคือไม่ใช่ตัวละครที่ว่าจะเปิดมามันต้องเก่งเลยอะคือตัวละครไอ้โกคูเบต้าใหม่เนี่ยต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งครับ เปิดมามัน damage น้อยมากสองล้านกว่าเองเว้ยโคตรน้อยแต่คือถ้าเราทนเวลาสักหน่อย ผ่านไปสักช่วงกลางเกมเนี่ยเออจะเริ่มดีขึ้นแล้วจะเริ่มแบบดีดมาหลักห้าล้านหกล้านได้เลยนะยิ่งใครผมเชื่อเลยว่ายิ่งใครปลดเส้นทางเพิ่มเนี่ย มันจะไปไวแล้วแรงกว่านี้มากๆแบบเจ็ดล้านแปดล้านได้เลยอะอะไรอย่างนี้เลยนะครับผม ซึ่ง ยิ่งเป็นเบต้าแบบบทเส้นทางนี่คือน่าจะแรงหนำใจแน่นอนนะครับผมแบบว่าคุณอัพเบิลให้เบต้าอย่างเงี้ยแล้วเบต้าได้เก็บลูกแก้วสี่ลูกสี่ลูกเบต้าติดเบิ้ลเพิ่มอะไรเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรฟินเลยนะแม่งจะโคตรแบบเป็น turn ที่โคตรทรงพลังเลยก็ว่าได้นะฮะ นั่นแหละก็ตามนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ว่าปลดเส้นทางจะดีขึ้นมากๆเลยนะ อืมแต่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอเล่นได้นะครับผม อืม นะโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย